เอาให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เรามาดูสวิตช์กันเลย นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สวิตช์ตัวนี้ เขาจะต่อลักษณะนี้นะครับเนาะ เราจะสังเกตไฟที่มาจากไฟบ้านนะครับ ที่เราเสียบไฟบ้านเราเนี่ยนะครับ สีน้ำตาล ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับนะครับ ช่องซ่อมซื้อหรือขาย by ช่างทูนนะครับ ทั้ง ทางหน้าแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่กันกับหินเจีย5 นิ้วเลยนะครับ ก็รื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียทั้ง2อาการนะครับ หลังจากที่เราทำ4 นิ้ว 7 นิ้วไปนะครับ ก็ห่างหายไปกับงาน 5 นิ้ว วันนี้ก็กลับ โคจรมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับงานซ่อมหินเจีย5 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น MT นะครับ 904 นะครับ MT 904 นะครับ ตัวนี้ทุ่นเขา ก็จะใส่กันได้กับตัว รุ่นนี้นะครับ ใส่กันได้หลายรุ่นนะครับ GA 50206 GA 6020 นะครับ ต้องบอกว่าหาเทียบใส่กันได้หลายรุ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อาการเสียมีอะไรบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ อันดับแรกก็ฟินคอย นี่ที่เราเห็นนะครับบวม อย่างนี้บวมนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนทุ่นและไม่เปลี่ยนฟินก็ไม่จบนะครับ หนึ่งอาการนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอาการก็คือทุ่นช็อตนะครับ ทะลุแล้วตรงนี้นะครับ ทะลุนี่ ทะลุดำปีเลยนะครับ แล้วก็หัวคอมสึกลึกๆแล้วนะครับ ลูกปืนท้ายนะครับ ก็มีเสียงดังด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวอะไรเสียเราเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับฟินคอยนะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูนะครับ มาดูตรงนี้ มาดูตรง เนี้ยนะครับ ตรงนี้ กับของเดิมนะครับเนี่ย เราจะสังเกตว่าสปริงถ่านเนี่ย จะอยู่คนละฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องมา เอาเชือกตรงนี้ออกแล้วก็ย้ายให้เขามาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ผมทำไว้แล้วนะครับนี้ ถ้าเรามีได้หรือเชือกก็เอาเชือกก็ได้นะครับมันหาไม่ได้เราก็ใช้ cable tie รัดนะครับ เอาที่เราหาได้นะครับ เอาที่เราหาได้ก่อน นะครับ ถ้าเราไม่ย้ายอย่างนี้เราใส่ไปนะครับ ทุ่นเขาอาจจะหมุนย้อนศร ทุ่นอาจจะหมุนย้อนศร เราก็มากลับสายเขา เหมือนของเดิมนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่ามันเป็นเทียบมานะครับ เราเทียบมานะครับ เทียบมา เราก็มาไปต่อ หลังจากที่เรากลับสายฟินให้ตรงกับเหมือนกับของเดิมเขาแล้ว เราก็ ล็อกเลยนะครับล็อกเลย แล้วเดี๋ยวก็เอาสปริง ใส่เข้าไปที่ซองถ่าน แล้วก็ไปต่อ สำหรับตรงนี้นะครับก็เบอร์11นะครับเบอร์11ผมได้ทำการขันไว้มั่งแล้วนะครับบางทีเขาแน่นเราก็ต้องหาอะไรจับนิดนึง ส่วนในกระโหลกนี่เขาก็จะมีลูกปืนอยู่นะครับเป็นกิ๊บผูก เอาละนะครับเราได้ลูกปืนแล้วเราก็ใส่ลูกปืนไปก่อนเลยนะครับใส่ลูกปืนเข้าไป ได้ทุ่นแล้วได้ฟินแล้วก็ใส่เลย เราใส่ถ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาเช็คไฟผ่านตรงนี้ครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับก่อนรื้อ ที่อยากจะให้ถ่ายรูปไว้เลย ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ หลายคนก็พลาดนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็เคยพลาดนะครับเรา ไม่ได้โฟกัสจุดนี้นะครับ และก็คุ้นชินกับการต่อสวิตช์คู่บน คู่นี้และก็คู่นี้ใช่ไหม พอกด ปั๊บเดียวเรียบร้อยนะครับ หรือไม่งั้นก็ไฟบ้านดับด้วยนะครับเพราะว่าเราไปต่อสวิตช์ชนกัน นะครับสวิตช์รุ่นนี้เขาต่อไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยว เราไปต่อสวิตช์รุ่นนี้กันนะครับเขาต่อแบบไหนนะครับก็ สวิตช์ก็เหมือนกันกับ GA นะครับ GA 5020 GA 6020น่ะประมาณนั้นนะครับเนาะ ใครเคยมีประสบการณ์นะครับต่อผิดปั๊บเดียวเรียบร้อยนะครับเนาะสวิตช์เสียนะครับงานเข้า <laughs> เอาไว้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับเรามาดูสวิตช์กันเลย นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับสวิตช์ตัวนี้ เขาจะต่อลักษณะนี้นะครับเนาะ เราจะสังเกตไฟที่มาจากไฟบ้านนะครับที่เราเสียบไฟบ้านเราเนี่ยนะครับ สีน้ำตาลนะครับอยู่ข้างล่างสีฟ้าอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็สายที่มาจากฟินคอยนะครับมี2เส้น ก็ จับใส่ตำแหน่ง ข้างบน1เส้นนะครับแล้วก็ข้างล่าง1เส้นเลยนะครับนี่ ต่อแบบนี้นะครับ นะครับจากนั้นเราก็มาเก็บสาย ให้เรียบร้อยนะครับเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับปิดฝาเลย ก็นะครับ แนะนำสินค้าด้วยแล้วกัน นะครับเป็นสว่านไร้สายตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็น DCA นะครับใช้ดีด้วยนะครับแล้วก็มีปรับรอบช้ารอบเร็วได้นะครับแล้วก็มีไฟ ด้วย นะครับแล้วก็ปรับรอบแรงดันได้ด้วย นะครับ สำหรับป้องกันหัวน็อตรูดนะครับก็ในกล่องเขาจะมีแบต2ก้อนนะครับแล้วก็มาพร้อมที่ชาร์จด้วยนะครับแนะนำนะครับตัวนี้ นะครับถ้า สะดวกนะครับหรือว่าไม่สะดวกรับที่ไหนนะครับรับที่ผมได้นะครับในราคา 1,400 บาทครับกับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปว่า ของเราต่อนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาหมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไล่ดูนะครับสวิตช์กดลงไหมนะครับติดอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้ายังติดอยู่ก็ ให้เราแก้ไขก่อนนะครับก่อนที่เราจะ เอาละเดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับ ทุกครั้งนะครับทำงานกับตัวที่มีทุ่นมีฐาน แล้วก็มีระบบลูกปืนมีเฟืองเราต้องหมุนข้างหน้าให้คล่องก่อนนะครับ หมุนข้างหน้าให้คล่องก่อนนะครับถ้ายังตึงอยู่ยังแน่นอยู่ก็อย่าเพิ่งเทสนะครับ เอาละเรียบร้อยแล้วเทสเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เสียงดีด้วยนะครับและเขาเป็นหินเจีย5นิ้วก็ต้องบอกว่าจับ เหมาะมือนะครับจับกระชับมือนะครับบางที7นิ้วอาจจะใหญ่ไป4นิ้วอาจจะเล็กไปนะครับเราก็ดูให้เหมาะสมกับงานของเราละกันนะครับเอาละนะครับที่นำเสนอไปข้างต้นก็เป็นแนวทางนะครับวิธีการซ่อมนะครับ อาจจะเป็นซ่อมของเราเองนะครับหรือว่า อาจจะนำไปซ่อมเป็นอาชีพเสริมนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่องซ่อมซื้อหรือขายบายช่างทูนด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆใน TikTok นะครับชมแล้วก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์ นะครับกดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างทูนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรมาแชร์ มาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับงานซ่อมเครื่องมือช่างดีๆแบบนี้อีกก็กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ